จะพาไปเดินมรดกโลกนะคะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้
เดินแต่ไม่ซื้ออะไรนะคะ นี่นะคะ
เกอร์
บล็อกเกอร์อะไรล่ะ ช่องไซเกาะเดไซโกะเนี่ย นี่พาคุณพ่อมานะ
บาทนะครับที่อำเภอบางซ้ายเรานี้ตักก๋วยเตี๋ยวมาชามละยี่สิบบาทนะครับจะใช้แอปคนละครึ่งนะ
อ๋ออะไรพ่อ
บาทนะครับ มีบริการข้าวมันไก่เสริมนะ
ขนมกินเส้น
ข้าวมันไก่มีเสริมนะครับทุกตำบลเรามีเสริมขึ้นมา
ไม่รู้เดาเอา น้องสาวกับพ่อนะคะโน่นมองกล้องหน่อยเนี่ย
นะ น้ำดื่มกระดับกระหายน้ำลำไยน้ำกระเจี๊ยบน้ำแก้กวยน้ำโอเลี้ยงชาดำเย็นนะเราต้มเองทำเองนะไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารสีนะเราต้มเองทำเองแก้วละยี่สิบบาทจ้ะแก้วละยี่สิบ
พ่อจะไปไหนอ่ะ
นะน้ำลำไยน้ำกระเจี๊ยบน้ำเก๊กฮวยน้ำโอเลี้ยงชาดำเย็น
หาอะไร
นี่งานมรดกโลกนะคะ งานยอยศยิ่งฟ้า
นะหวาน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มาวันเดียวค่ะ อยู่อยุธยาเบื่อแล้วค่ะ ปีนี้งานสวยนะคะ วันนี้พาพ่อผู้ใหญ่นะคะ มาเดิน แล้วแต่พ่อ พ่ออยากกินอะไรสุดซอยแล้วพ่อจะไม่มีอะไรขายแล้ว ไปแล้วนะคะ ฝากช่องไซโกะด้วยนะคะ